ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร จังหวัดสกลนคร พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และคณะ ลงพื้นที่ติดตามแผนหลักการพัฒนาหนองหารจังหวัดสกลนคร โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวต้อนรับ ดร.สมเกียรติประจำวงศ์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.รายงานสรุปแผนหลักการพัฒนาและฟื้นฟูหนองหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางไปดูสภาพพื้นที่บริเวณรอบหนองหาร โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการดำเนินงานของทุกหน่วยงานมีความก้าวหน้ามาเป็นลำดับแต่ก็ต้องเร่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การแก้ไขปัญหาสัมฤทธิ์ผลโดยเร็วทำให้หนองหารกลับมาสามารถเก็บน้ำได้เต็มพื้นที่อีกครั้งโดยได้สั่งการให้สทนช.กำกับเร่งรัดขับเคลื่อนแผนหลักการพัฒนาหนองหารให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้
ในหนองหานเนี่ยเราจะเก็บน้ำไว้ให้ชัดเจนว่าจะทำยังไงต่อไป ในอนาคตนะครับเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ต่อไปในอนาคต เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ใช้ท่องเที่ยวใช้ที่อยู่ที่อาศัยอะไรต่างๆให้เกิดความชัดเจนขึ้น จึง จะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อปรับปรุงหนองหานโดยเฉพาะเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งวัชพืชเนี่ยก็จะเสร็จภายใน3 เดือนที่จะทำให้เสร็จโดยกรมชลประทานกรมประมง กรมโยธา และหน่วยทหารพัฒนาจะช่วยกันดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน3 เดือนนะครับในเรื่องของท้องถิ่นก็เดี๋ยวจะพูดกันในคณะทำงานที่ผมจะตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้หนองหานนี่เกิดความอุดมสมบูรณ์ต่อไปในอนาคต
ด้านดร.สมเกียรติประจำวงศ์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวเพิ่มเติมว่าแผนหลักการพัฒนาหนองหารจังหวัดสกลนครที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2563 ประกอบด้วยการพัฒนา 5 ด้านได้แก่การจัดการน้ำอุปโภคบริโภคการสร้างความมั่นคงของน้ำภาคการผลิตการจัดการอุทกภัยการจัดการคุณภาพน้ำและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำและการบริหารจัดการรวมระยะเวลาดำเนินการ 10 ปีจำนวน 62 แผนงานโครงการวงเงินงบประมาณ 7,445 ล้านบาท สอนชัยศรีสถานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครรายงาน